สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปดูแปลงหญ้าให้พ่อเอกนะแปลงใหม่ครับนี่ครับไปกับน้องต้าครับพ่อวีระอยู่ข้างหลังนะครับ ก็เดินทางไปสามท่าน ไปดูแปลงใหม่ก่อนแต่แถวนี้เขาแหงกินเบิดระยะ <laughs> บ่เหลือผมแล้ว ออกนอกพื้นที่นะฮะรู้สึกจะไปนู่นไกลๆนะครับ อยากบอกอยู่แต่บอกไม่ได้นะอุบไว้ก่อน <laughs> บางทีก็อาจจะเป็นความลับทางราชการนะครับ เรื่องแปลงหญ้านี่ก็เป็นห่วงพ่อเอกนะครับตัวนี้ ทุกคนก็ใส่ใจเรื่องความสุขภาพพ่อเอกนะครับ หา หญ้าใหม่ๆสดๆให้ท่านมั่ง คนไหนก็สนับสนุนหญ้าก็สนับสนุนได้เหมือนเดิมนะครับ ผ่านน้องต้ากับคุณธนบดีได้เลยนะครับ สองช่องทางนะครับ ติดต่อน้องต้ากับคุณธนบดี ได้เลยนะครับ สนับสนุนหญ้าแปลงหญ้าเป็นค่าน้ำมันรถอย่างเงี้ย ผ่านทางสองท่านได้เลย หรือสะดวกน้องชมพู่ก็ติดต่อน้องชมพู่ได้นะครับ สองสามช่องทางนี้แหละครับ ไม่ต้องผ่านผมนะครับ <laughs> ผม อยากให้ผ่านน้องต้ากับน้องชมพู่กับคุณธนบดีนะครับ หรือไม่สะดวกกระซิบมาบอกก็ได้แล้วจะประสานให้นะครับ ขอบคุณนะครับ ยังไม่รู้ราคา ค่าหญ้าเดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวไปสอบถามดูก่อนไปถึงแปลงหญ้าแล้วจะเล่าให้ฟังนะครับ มาดูแปลงหญ้าเนเปีย หาเจ้าของอยู่ยังไม่เจอ นะครับ สวนใหญ่อยู่ เดี๋ยวตามหาเจ้าของก่อน มาเห็นแปลงหญ้าเนเปียแล้วนะแต่ยังไม่เจอเจ้าของ เดี๋ยวตามหาก่อน ในการยังไงแล้วจะ เล่าสู่ฟังอีกทีหนึ่ง ถือว่าใหญ่อยู่นะ แปลงหญ้าใหญ่อยู่ มีสำฉาไม้ล้อมด้วย โอ้ หญ้าเนเปีย จะแก่หน่อยนะแต่ก็โอเค พอได้อยู่ มันหน้าแรงแล้ว ต้องหา ยังไงก็เอา ถ้าเขาขาย ปรากฏว่าคว้าน้ำเหลวครับวันนี้ <laughs> แห้วไม่ได้ แต่ยังดีลุงเขาแนะนำให้ไปเอาที่ไหนนะ
ศูนย์วิจัย
ศูนย์วิจัย พืชพันธุ์ เดี๋ยวค่อยหาที่ใหม่ที่นี้ไม่ได้แล้ว <laughs> แห้ววัวเขา50 ตัว <laughs> โอ้แบ่งไม่ได้เด้อเพิ่นว่าขอโทษได้หลายว่าซั่น ครับ นี่ไงไฟช้างใหญ่ๆนี่ ทางเขาเนี่ย จะให้กระจางไหมกระจางคือฟับเข้าไปทีเดียว เอาค่อยมาใหม่ ครับขอบคุณครับ